อะไรก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณครับ ทีมบางกะปิเนาะ หัวหน้าทีมหนีเที่ยวไม่เป็นไร โอเคพร้อม1 2 3ครับ1 2 3โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมอะไรนะ เก็บลูกโป่งให้แม่หน่อยเอาของใครลอยมาแล้วนะ โอ้ยนี่ทำไมบอกนะว่ากระสือนะเมื่อกี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา เอาลูกอมไหมเก็บไว้ก่อนแม่ยังได้อยู่เนี่ยวันนี้เสียงโอเค วันนี้เสียงโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอนิ้วหน่อยโอ้โห พูดซะน่ากลัวเลยกลัวไปดองในโหล ขอบคุณครับ ฮะนิ้วเต็มยังได้อยู่แม่ ขอรองเท้าด้วยมันจะน่าเกลียดไปเวลาใส่แล้วมันสั้นนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะต้องไปคลินิกไปต่อนิ้วเพิ่มถึงขั้นนั้นเลยเหรอแม่โอ้โห อย่าสั่นสิอย่าสั่นโอ้โห ฮะ ป่วยใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายแล้ว แค่นี้ก็หายมาต่อเลยจ้ะ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ โอ้แต่ดวงใจไปเอาแต่เพลงนี้ ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังภัยนะแม่นักรักเนื้ออ่อนทะเลาะของคนใจเราร้อน เปลี่ยนรักมันเปลี่ยนฉันนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้ายแค่แค้นให้เพื่อนชายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล รูปพรรณสันฐานนักของหล่อนโอ้แน่นอนครยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าไม่ตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล ขอบคุณครับ ที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันยาวอยู่ ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จู ก็เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล ที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันยาวอยู่ ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จู ก็เปลี่ยนรักเมื่อรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล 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 ขอบคุณนะครับ